รวบสองแม่ลูกร่างทรงลวงโลกหลอกชวนลงทุนอสังหาริมทรัพย์สุดท้ายสูญเงินกว่า ห้าสิบ ล้านบาทกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางโดยกองบังคับการปราบปรามร่วมกันจับกุมนางสาวปณพัฒน์อายุ สี่สิบ ปีและนางภวศิริอายุ หกสิบ ปีซึ่งเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลแขวงพระนครในความผิดฐานร่วมกันฉ้อโกงและฉ้อโกงจับกุมได้ที่บริเวณบ้านพักแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลท่าทรายอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีสืบเนื่องมาจากเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า กลุ่มผู้เสียหายได้รู้จักกับนางสาวปณพัฒน์หรือเจนจากคำแนะนำของกลุ่มเพื่อนผู้เสียหายซึ่งนางสาวปณพัฒน์ผู้ต้องหาได้อ้างว่าตนจัดตั้งสำนักร่างทรงชื่อว่าศาลเจ้าแม่ทับทิมอยู่ย่านบางมดถนนพระรามสองและตัวเองเป็นร่างทรงอาม่าสามารถล่วงรู้และทำนายเหตุการณ์ในอนาคตที่เกี่ยวกับเรื่องการค้าและการงานและการเดินทางได้ทั้งนี้ยังมีนางภวลิสาผู้เป็นมารดาและยังเป็นผู้ต้องหาอีกรายร่วมกับนายวรศักดิ์พ่อเลี้ยงคอยสร้างสถานการณ์ต่างๆเพื่อให้ผู้เสียหายเกิดความเชื่อหรือศรัทธาจนยอมเล่าปัญหาเรื่องส่วนตัวและเรื่องงานให้ฟังซึ่งในแรกๆนั้นผู้ต้องหาได้ทำทีเป็นทรงอาม่าพร้อมแนะนำให้ผู้เสียหายประกอบธุรกิจในเรื่องที่ผู้เสียหายมีความรู้และมีความเชี่ยวชาญอยู่แล้วอย่างเช่นถ้าผู้เสียหายเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยก็จะแนะนำให้ผู้เสียหายเปิดสถาบันกวดวิชาหากผู้เสียหายเป็นแพทย์ก็จะแนะนำให้ผู้เสียหายเปิดคลินิกซึ่งเมื่อผู้เสียหายปฏิบัติตามคำแนะนำของผู้ต้องหาแล้วทำให้ผู้เสียหายมีรายได้เข้ามาเป็นจำนวนมากและประสบความสำเร็จทั้งเรื่องการงานและเรื่องส่วนตัวเป็นที่มาให้ผู้เสียหายหลงกลเกิดความศรัทธาเป็นอย่างมากจึงมีการบอกเล่าความศักดิ์สิทธิ์ต่อกันภายในเครือญาติเป็นทอดๆกระทั่งเมื่อเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ขณะที่กลุ่มผู้เสียหายได้เดินทางไปที่ศาลเจ้าแม่ทับทิมที่ถูกอุปโลกขึ้นมาผู้ต้องหาก็ได้แสดงตนเป็นร่างทรงของอาม่าเช่นเคยพร้อมกล่าวกับผู้เสียหายว่าช่วงนี้อาชีพแพทย์จะมีปัญหามากมายและไม่ค่อยมั่นคงและไม่มีอิสรภาพทางการเงินก่อนจะออกอุบายและแนะนำให้มาร่วมลงทุนธุรกิจอสังหาริมทรัพย์กับผู้ต้องหาแทนโดยอ้างว่าได้ผลตอบแทนสูงกว่าที่สถาบันทางการเงินกำหนดไว้พร้อมยังอ้างอีกว่ารู้จักผู้หลักผู้ใหญ่นักลงทุนวงในซึ่งเป็นลูกศิษย์ของร่างทรงหลายท่านทำให้ผู้เสียหายส่วนใหญ่หลงเชื่อและโอนเงินให้นางสาวปณพัฒน์ผู้ต้องหามูลค่ากว่า ห้าสิบ ล้านบาทซึ่งช่วงแรกๆก็ได้ผลตอบแทนจริงต่อมาเมื่อประมาณเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ผู้เสียหายได้ขอถอนทุนที่ได้ลงทุนไว้กับผู้ต้องหาเป็นจำนวนเงิน สอง ล้านบาทผู้ต้องหาจึงได้ออกเช็คให้กับผู้เสียหายเมื่อถึงกำหนดเรียกเก็บเงินจากธนาคารแล้ว ปรากฏว่าเช็คถูกธนาคารปฏิเสธการจ่ายเงินโดยให้เหตุผลว่าเงินในบัญชีไม่พอจ่ายจากการตรวจสอบพบว่าแท้จริงแล้วผู้ต้องหาไม่มีการนำเงินไปลงทุนในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ตามที่กล่าวอ้างผู้เสียหายจึงมาแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปรามเพื่อให้ดำเนินคดีกับผู้ต้องหาก่อนที่พนักงานสอบสวนจะรวบรวมพยานหลักฐานพร้อมออกหมายเรียกตามขั้นตอนแต่ไม่ได้รับการติดต่อกลับจากผู้ต้องหาจึงทำการขอศาลออกหมายจับดังกล่าวกระทั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตรวจสอบพบว่านางสาวปณพัฒน์หรือเจนพร้อมนางภวริสาผู้เป็นมารดาผู้ต้องหาทั้งสองไปกบดานอยู่ในพื้นที่ตำบลท่าทรายอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีกระทั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจลงพื้นที่ตรวจสอบเมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และพบตัวสองผู้ต้องหาจึงเข้าทำการจับกุมพร้อมนำตัวส่งพนักงานสอบสวนกองกำกับการหนึ่งกองบังคับการปราบปรามเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป